สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวเด็ด 7 สีกันนะคะเริ่มข่าวแรกกันที่ปภ.จังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่เร่งลงไปสำรวจความเสียหายจากแผ่นดินไหวนะคะโดยเบื้องต้นเนี่ยมีการตรวจสอบพบว่าตึกสูงเสียหายในเชิงโครงสร้างเลยห้ามเข้าไปอยู่อาศัยค่ะ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่รายงานผลกระทบหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวประชาชน 25 อำเภอรับรู้แรงสั่นสะเทือนแล้วก็เกิดความเสียหายใน 7 อำเภอนะคะได้แก่อำเภอเมืองเชียงใหม่ดอยเต่าพร้าวหางดงชัยปราการแม่แจ่มและสันกำแพงแต่ว่าไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บค่ะในตัวเมืองเชียงใหม่เองมีอาคารสูงที่ได้รับผลกระทบ 4 แห่งนะคะได้แก่คอนโดมิเนียมสูง 8 ชั้นย่านถนนลอยเคราะห์ได้รับความเสียหายเชิงโครงสร้างรุนแรงเสาอาคารโค้งงอและปูนกระเทาะออกมาหลายจุดเทศบาลนครเชียงใหม่สั่งห้ามเข้าพื้นที่และต้องเร่งค้ำยันเนื่องจากมีความเสี่ยงที่อาคารจะถล่มนะคะพร้อมให้ผู้ที่อยู่อาศัยขนย้ายทรัพย์สินและสิ่งของจำเป็นอพยพไปพักพิงที่อื่นอีกนะคะส่วนอีก 3 แห่งค่ะได้แก่คอนโดมิเนียมแล้วก็อาคารจอดรถแถวแถวสวนดอกผนังอาคารผนังห้องของตกแต่งที่แตกร้าวเนี่ยหลุดล่อนลงมาเบื้องต้นก็อนุญาตให้ผู้พักเข้าออกเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายสัมภาระแล้วก็เก็บทรัพย์สินเท่านั้นยังไม่อนุญาตให้เข้าไปพักอาศัยค่ะโดยอาคารก็ได้ทำประกันเอาไว้นะคะจึงให้ผู้พักเนี่ยย้ายไปพักยังโรงแรมหรือว่าที่พักสำรองก่อนนอกจากนี้นะคะโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่แล้วก็โรงพยาบาลล้านนากลับมาเปิดให้บริการแล้วขณะที่วัดและโบราณสถานเสียหาย 2 แห่งก็คือวัดสันทรายต้นกอกแล้วก็วัดน้ำล้อมนะคะที่อยู่ระหว่างการสำรวจโครงสร้างเพิ่มเติมโดยในเช้าวันนี้นะคะเกิดแผ่นดินไหวในพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีก 2 ครั้งด้วยกันขณะที่ผู้ว่าแม่ฮ่องสอนก็ตรวจสอบยังไม่พบความเสียหายต่ออาคารหรือว่าเจดีย์ในพื้นที่เมืองแม่ฮ่องสอนนะคะสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็มีการอัปเดต After Shock ด้วยในพื้นที่อำเภอปายเมื่อคืนตอน 5 ทุ่ม 21 นาทีแล้วก็ช่วงตี 3:24 นาทีค่ะ After Shock ศูนย์กลางที่ตำบลเวียงเหนืออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนขนาด 2 นะคะแล้วก็ต่อมาเมื่อเวลา 7:44 นาทีก็เกิดแผ่นดินไหวในพื้นที่ตำบลแม่นาเติงอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนขนาด 3.3 ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ